องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ถึงจะมีถ้าไม่มีเวลาเกิดเราก็ดูได้แต่ตำแหน่งว่ามันอยู่มหาอุด นะหนึ่งเนี่ยถ้าหนึ่งอยู่อาทิตย์เอออยู่เมษก็ต้องเป็นมหาอุดเอาได้เฉพาะพวกนี้มาใช้ เป็นนิดเป็นปะอะไรพวกนี้ราชาโชคเป็นนิดเป็นปะเนี่ย ถึงเอามาใช้ได้ เนี่ยถ้าไม่มีเวลาเกิดก็ใช้ได้เพราะวันนั้นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนี่ยนี่คือเหตุผลนะเอามาใช้ร่วมได้เลยเอามาร่วมด้วยช่วยกันได้ไง นี่นะเจ็ดจะหนึ่งหนึ่งจะสองนี่แหละอ่านไปเลยแล้วรากฐานอาจารย์ก็วางไว้ วางไว้เลยเนี่ยทำยังไงเอามาเนี่ยอาจารย์แก้นี่เพราะอาจารย์ถึงมีรากฐานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์รองรับอยู่ ทำอะไรศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ทำพระรอไว้ทำ เหรียญเจ้าแม่กวนอิมโอ้โห ทำไว้เอามาทำไม เวลางานกาชาดจะมีเนี่ยออกมาละ ใบ ทำบุญ ใครทำบุญพวกมีอันนี้แถมอ่าใครจะซื้อบัตรเข้ากาชาดเข้าไปดูหมอฟรี ซื้อแล้วไงทำบุญกาชาดแต่ผ่านสมาคมนะคุณก็ได้บัตรบัตรนี้ไป ดูดวงได้อ่าพอดูดวงปุ๊บนี่มีแถมเหรียญเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมาทำทำผมซื้อมาไม่ได้ซื้อผมก็รับมาตามโควต้าอ้าวสิบบัตรเออสิบชุดอะไรเงี้ยกี่ตังกี่ตังเงี้ย ใช่ไหม แล้วก็ผมก็ไปไล่แจกให้ลูกน้องใครจะไปเที่ยวงานกาชาดไปเลยไปดูฟรีเลย เหรียญเจ้าแม่กวนอิมผมยังอยู่เป็นตับ อยู่นั่นนะเก็บไว้ลึกๆอาจารย์ <laughs> เต็มเลยแล้วก็ได้วิชานะใครทำครบเป้าหมายนี่นะอาจารย์ก็แจกวิชาให้ นะวิชาที่ ถ่ายมาอยู่ในนั้นมีเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวไหนนี่ผมกำลังทำอยู่นะ จะเอามาให้อีกว่าเนี่ยที่เราก็เริ่มอ่านกันแล้ว ว่ามหาโบสถ์ความหมายอะไรอะไรอย่างนี้นะที่ชี้ให้ฟังจากกันนั่นนะ ต้นฉบับมันมาอย่างนี้นี่ผมผม ทำเป็นอันนั้นไว้แล้วอิมเมจไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวทำให้ จะได้รู้วิชาที่อาจารย์สอนไว้เป็นยังไงนะนี่คือลักษณะการอ่านของ อาจารย์ก็พูดเล่าให้ฟังแบบเนี้ย เยอะมากแกทำมาจน นะ แกเป็น the best อะ the best ของการ ขายตรง แกเป็นเจ้า แกก็เล่าให้ฟังเลยนะอ่ะแล้วนี้คือวันที่อาจารย์เปิดโครงการเนี่ย ส่งนักพยากรณ์ออกงานศูนย์การค้า สิบหกมิถุนาสามหก นี่วันนี้เป็นวันแรกที่ส่งไปอยู่ตามศูนย์การค้าสมัยก่อนฮิตมากเขาขออาจารย์มานะอ่ะแล้วลองดูดิว่ามันเข้ากับดวงไหม อ่าสมัยก่อนเราก็ไม่ได้ดูเนี่ย อ่ะดูที่อ่ะ ปูมหก เป็นอะไร ภริยัง เนี่ย ก็บอกแล้วไงอย่าเพิ่งไปเน้นทายเรื่อง สิ่งที่จะได้มานะคนร่วมงานก็ได้เจอแปด แปดเอาสี่อ่านปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะ หกกับแปดเป็นคู่อะไรกัน หกกับแปดคู่อะไร มีตั้งหลายชื่อ ถูกไหม อ่าควรจะอ่านเป็นคู่อะไร หกแปด นี่คือคู่ ทรัพย์ ใช่ไหมถ้าเป็นดาวห้าเข้าไปก็คู่โชคคู่ทรัพย์ แต่เป็นดาวแปดแล้วนี่คู่ลาภ คู่ลาภ คู่ลาภคู่ทรัพย์ เห็นยังเนี่ยคู่ลาภคู่ทรัพย์มันอ่านสี่แทนมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายมหาอุบัติขึ้นเนี่ยถ้าอ่านเป็นมหาอุบัติแล้วก็เศร้าเลย งงเลย ถ้าอ่านเป็นว่าอุบัติการโอ้ยง่ายเลยเห็นไหมมีอุบัติการที่เกิดขึ้นมาว่าเขาจะต้องร่วมมือกันกับใครหุ้นส่วนหรืออะไรก็ได้นะโดยเป็นสิ่งที่เขาขอร้องก็เหมือนบังคับขอร้องแค่ฮะมหาโจรแต่เขาขอมา พวกศูนย์การค้าทั้งหลาย ชื่ออาจารย์ดวงมันดังขอมาหน่อยขอนักพยากรณ์ไปอยู่หน่อยเขาจะจัดโปรโมชั่นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาส่งนักพยากรณ์ไปเช่นเขามาดูตรงนั้นตรงนี้ก็ดูฟรีทางนั้นเขาจ่ายเงินให้ผู้หมอดูอะไรเยอะแยะวิธีการอาจารย์ก็ต้องจัดส่งเข้าไปเนี่ยวันแรกที่ส่งไปนี่ เราถึงดูได้ เนี่ยเห็นไหมอ่ะดูอันนี้วันแรกพวกเราก็บอกว่าทักษะเดือนทักษะวันเราดูได้เลยซึ่งสมัยก่อนไม่มี เห็นไหมก็ตรงอีกละหก แล้วก็สามเห็นไหมสักกะมหาสิทธิโชค นี่ แล้วอยู่ไหนสามเดิมเนี่ยโครงงานโครงการที่อาจารย์ทำนี่ธงชัยขึ้น แล้วหกไปไหนเนี่ย จุติคือการเกิดเกิดมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยคงทำมาหากินโครงงานอยู่นี่ผู้สมผลเนี่ยนี่ แล้วสามก็อยู่ที่ว่านี่ขึ้นธงชัยไปเจอห้า โครงงานที่ทำเอาจริงเอาจัง เป็นมหาโภคะแล้วเห็นไหมมันแนวโน้มก็ออกให้เราเห็นเลยว่าทักษะเดือนทักษะวันนี่เจ๋งนะ นี่ย้อนหลังดูของอาจารย์นะ ยังไม่ได้พิเคราะห์เลยมาฟังด้วยกันเลย เนี่ยเห็นไหม แล้วเดือนนี้เป็นไง คู่มิตรนะเอ้ยเอ้ยถูกแล้วคู่มิตรเนี่ยเนี่ยเดือนเจ็ดเนี่ย แล้วข้างล่างนี่เป็นเจ็ดที่ว่าจะมาจากขันเนี่ย เนี่ย สองก็ อ่านไปเด็กนี่เคหังใช่ไหม คู่มิตรเนี่ยคู่มิตรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีเนี่ยเพื่อนไงสาชะคนที่รู้จักอาจารย์อยู่ในสังคมเนี่ยมาเงินล่ะ โครงการหาเงิน นะสี่สองราชาเนี่ยมันสวยทั้งนั้นเลยเห็นไหม แล้วก็เห็นแล้วอ่านแล้ววันนี้เนี่ยจัดระเบียบแล้ว ดาวห้าดาวห้าคือไขยาติ มา เนี่ยชี้ไปห้าหกขึ้นต้นหกก็ลูกศิษย์ส่งลูกศิษย์ออกไปก็ได้เนี่ยปุตตะลาภะเนี่ยมาการความรับผิดชอบตัวเอง อ่าแล้วตัวปูมมันละสามอ่ะตัวปูมมันนี่นะ ชนทางนี้ได้ เป็นคู่มิตร แต่มันเกิดเลขลับอย่างที่บอกเราผ่าดาวดูสิ เอาเลขลับมาอ่านก็ได้ เวลาสอนเลขลับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผ่าปุ๊บก็เกิดเลขลับเลยเอาสามหกตั้งเสา สามสี่ห้าอ่าเนี่ยมองเสานี้เลยสามสี่ห้าเอาสามอยู่ไหนอ่าพระเอิญมันตรงกันเลขห้า สามทะแยงไปชี้เลขห้าก็ต้องเอาห้ามาอ่าน เนี่ยห้าอ่านอ่านทางไหนนี่ ห้าหก ยิงมาจากนี่เข้าเสาปู ยิงมาทางนี้เข้าเสาอาศัย ทุกขังเหนื่อยนะครับเป็นภาระหน้าที่อาจารย์เขาทำ ลูกศิษย์บางคนไม่ได้ดีวุ่นวายอาจารย์เนี่ยเนี่ยเป็นภาระหน้าที่ ไม่เนี่ยเนี่ยก็มาจากตัวนี้แหละที่คิดว่ามีลูกศิษย์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่อันนี้เราอ่านจากปูมเลขลับ เวลาอาจารย์ถ่ายเรื่องเลขลับเฉพาะเรื่องเลขลับ นี่ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เขียนเข้ามาเพราะ ทักษะเดือนทักษะวันยังทำไม่ได้ ทักษะเดือนทักษะวันเพิ่งสำเร็จเมื่อไม่นานนี้เอง เห็นอย่างที่เจอสารวัตรถึงเราว่าเฮ้ยสารวัตรมันดีนะที่สารวัตรถามว่าแล้วมันดูยังไง เรียนรู้ก่อนเดี๋ยวดู เห็นไหม
โทษนะครับ มันสามารถเอาทักษะวันเนี่ยยิงเข้าทักษะเดือนแล้วทะลุเข้าที่เสาที่จรได้ไหม
ถูกเลยได้เลย ได้เลยล่ะ แต่ว่าทักษะวันส่วนมากมันไม่ต้องไปถึงนั่นมาแค่เข้าทักษะเดือนก็รู้เรื่องแล้ว แต่ทักษะเดือนนี่แหละเข้าทักษะจรนี่ได้เลยอ้าวก็ต้องดูตัวนี้ ผมทำไว้ให้หมดแล้วถ้าตัวนี้แล้วก็ชัวร์ปึก อ่าเปิดดวงอาจารย์ แฟ้มที่หก ไงเริ่มโครงการส่งออก นี่ไง ทีนี้จะมีให้ยิงให้ สบายเลยดูนี่ไงเลขห้าที่ว่า เลขลับ เข้ามาเจอตัวนี้เอาตัวนี้ยิงมาตรงนี้เอาตัวนี้ยิงเข้ามาตรงนี้เพราะอันนี้มันมีเล็งอยู่แล้วคุณอ่านได้ทั้งสองด้าน คุณจะอ่านจากฐานบอกแล้วไงอ่านจากฐานกรรมเดิมหรืออ่านจากฐานกรรมที่เป็นการชะตาได้ทั้งนั้น วันนี้ ทักษะวันนี้อ่านได้หมดเลย นะ อ่านวันนี้เช่นอย่างเงี้ยห้า อ่าคุณเอาวันนี้เลยห้าอยู่ไหนนี่ไง ห้าไว้เจ็ดเจ็ด เพราะดวงของอาจารย์เขา ห้าอยู่นี่ ห้าหกคู่โชคคู่ทรัพย์ บีบให้ลูกศิษย์ได้เงินเงินตัวนี้ด้วย ส่งลูกศิษย์ออกไปนี่ห้านี่ไง ห้าเจหนึ่งคู่มิตรโอกาสที่มันมาถึง ทาสีนี่คือโอกาสจังหวะเวลาโอกาส ห้าเพื่อนฝูง เห็นยังนี่ เกี่ยวกับเงิน อาชีพ เห็นยัง ว่าการอ่านจากทักษะวันเนี่ยถ้าเสาอาศัยเนี่ยใช้การราชตานี่ดีมาก ครั้งแรกโอ้ยขนลุกครั้งแรกนะที่เอาของอาจารย์มาอ่านวันนี้เลยอ่ะ ซึ่งอาจารย์มีเวลาบอกไว้ว่าอาจารย์วันนี้ส่งไปตอนนี้แต่อาจารย์มาสอนตอนสิบห้านผมก็เอาสิบห้านใส่เข้าไปแค่นั้นเองแต่อาจารย์ส่งไปตอนกี่โมงเราไม่รู้เขาสั่งให้ลูกศิษย์ไป อาจารย์ก็สั่งอย่างนั้น นะแต่เราดูตรงนี้ดูที่ว่าออกมาแล้วหกกับสามผ่ากันพวกหกมันก็เรื่องปุตตะเรื่องอะไรของเขาอยู่แล้วเรื่องของอาจารย์อยู่แล้วแล้วผ่าวันนี้เนี่ยก็มีเลขหกอยู่ตัวหนึ่งนี่ไง ผ่าดาวเลขหกนี่ไง แต่ผมใช้เป็นดาวแฝงไม่เรียกว่าเลขลับ ไม่ให้สับสนเลขลับให้มาอยู่ตรงนี้พอ นี่ไงเป็นดาวทักษาวันทักษาเดือนทักษาวันตั้งเสาทักษาเดือนเป็นตัว ทะแยงทำอาศัย นี่ไง นี่ไงทักษาวันก็อยู่นี่อ่ะหกอยู่นี่หกก็ชี้มาก็หกมันก็ เบียดกันก็ได้หก คุณก็เอาหกอ่านดิหกห้านี่ผู้โชคผู้ทรัพย์ หกต้องยิงมาที่นี่ มันยิงได้สองฝั่งเพราะมันสัมพันธ์กันเพราะหกก็มาเจอหนึ่งคู่สมผลเนี่ยทำการใหญ่ส่งออกส่งจนผลิตนักศึกษาไม่ทัน แล้วอาจารย์ อาจารย์อะไร อาจารย์อะไรไม่ทำเป็นลืมชื่อ อาจารย์วิเชียรไม่ลืมชื่อแต่ ทวงอาจารย์หน่อยอาจารย์ ส่งไปแล้วเนี่ยมันเสียชื่อถึงสมาคมนะถ้ามัน ทายไม่ได้ทายผิดพลาดไปเนี่ยนี่แหละต้นเหตุละ สอนเขาหน่อย อาจารย์ถึงได้เปิดวิชา เปิดวิชาครูขึ้นมาละเริ่มละ จะได้เอาไป มันเสียชื่อสมาคม อาจารย์เล่าให้ฟังไงเลยอาจารย์วิเทียนทวงมาพวกเลยถึงเริ่มเปิดวิชา ผมถึงได้เริ่มรู้ว่าโอ้โห ตามดูอาจารย์มาอาจารย์บอกเนี่ยนะในตอนที่เปิดเผยอะไรบอก ผมชี้ตรงนี้ แต่ผมเอาอีกตัวอ่าน ไม่มีใครจับได้เลยที่ว่าเก่งๆเนี่ยนะประเภทเป็นเป็นเป็นตำรวจแล้วเป็นอะไรที่ว่าเดียวกันหาสืบสวนเกี่ยวอะไรพวกนี้นะจับอาจารย์ดวงไม่ได้เลยว่าอาจารย์เอาตรงไหนมาทาย
ใช่ อาจารย์เล็กก็พูดอย่างนี้
อืม
จะพูดตรงนี้
อืม
แต่ก็เอาดวงมาทาย
ใช่ ผมก็เหมือนกันไปจ้องจับถูกไม่ใช่จับผิดจับถูกอาจารย์เอาตรงไหนมาทายวะเอามาดูดูไม่ได้สัก
ไม่ได้
เออทำนี่ทำท่าออกเออน่าจะตรงนี้อ้าวพอไปอีกดวงไม่ใช่กลายเป็นคนละเรื่องเลยเว้ย งงหมดเลยนี่คือการผ่าดาวจะเอามาใช้ส่วนหนึ่ง เวลาจะชี้นี่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี้เยอะแยะ นะนี่คือเหตุผลนะที่ชี้ให้ฟังนะว่าวันนี้อาจารย์สอนเพราะอาจารย์พูดอะไรผมก็เอาไล่ให้เราฟังเราจะได้รู้ว่า อาจารย์ไม่เปิดเผยไม่มีทางเลยขนาดเปิดเผยแล้ว คุณยังไม่ทำการบ้านก็ไม่ได้ผมไม่ได้ทำการบ้านเพราะมันต้องทำงานน่ะ ก็งูปลาปลาอยู่ดี ไม่มั่นใจอยู่ดีนะแต่พอเที่ยวนี้มันจบบริบูรณ์แล้วเอามาอ่านตามหลักวิชาที่อาจารย์สอนดูสิไม่ให้ ดูเสียเวลาเปล่าอ่ะ ถ้าไม่ถูกทุกคนจะได้ทวง นะนี่แหละ เลยจำเป็นต้องผสมระหว่างพิสดารกับพิเศษให้ฟังด้วย จะดูว่ามันเข้าไหม ถ้าเข้าแล้วยิ่งดีมันจะยั่วให้คุณอยากด้วยอ่ะเหมือนอาจารย์อ่ะ เอาวิชานี้มาสอนหน่อยเฮ้ยอูมันเจ๋งก็อยากได้ ถูกไหมล่ะอ่ะผมก็เอาอาจารย์แบบทำนองนี้มาเหมือนกัน ก็เราคนเจอแล้วเก็บไว้ทำไม เฮ้ยถูกไหมอ่ะถ้าถูกอ่ะคุณน้อยเฉลยถูกอ่ะทุกคนก็ฟังแล้วมันก็เกิดความอยากละ เรียนต่อว่ามันดี ซึ่งปกติเราจะอ่านมุมนี้ไม่ได้ ถูกไหมมุมนี้เราจะไม่เคยคิดไม่เคยเห็นอ่านนะ จับขึ้นมาอ่านแล้วเป็นยังไงเนี่ย นะเข้าใจนะเพราะนั้นให้เห็นว่าเห็นไหมทักษะเดือนทักษะวันนี่ดีมากแล้วคุณก็มีเทพบัญชาคุณจะอ่านเข้าไปด้วยก็ได้นี่นี่นี่ก็หกอีกแล้วที่บอกแล้วไงอาจารย์สอนไว้ผมก็ใส่เครื่องหมายลับไว้เนี่ยนี่นี่ตรงนี้ เนี่ย นำดาวนี้เข้ามาบทมาจรผังธาตุและยิงเข้าเสาปีจรได้ด้วยแต่เราเอาเข้าตรงนี้เลยก็ได้นี่ เข้ามาถึงนี้เลยก็ได้นี่ เนี่ยผมทำเครื่องหมายรอไว้เพราะ มันจำไม่ได้หมดอาจารย์เยอะมาก ก็ต้องค่อยๆเขียนเข้าไปเขียนเข้าไปเขียนเข้าไปเขียนกี่ปีโอ้แต่แต่น้ำท่วมมาในกี่ปีล่ะ ฮะ
สี่ปี
เขียนได้วิชาหนึ่งอ่ะสารวัตรมาพอดีส่วนมากจะมาสารวัตรจะได้ฟังสิ่งที่อาจารย์ใส่เข้าไป ถูกไหมสารวัตรถูกไหมเนี่ย เห็นยังแต่มันยังไม่สมบูรณ์ จะเปิดเผยไม่ได้ตอนนี้เอาเที่ยวนี้สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วจบแล้วพอแล้ว นะก็เริ่มสอนแล้ว นะอาจจะแยบเข้ามาอันนี้ก็ใส่ไปหน่อยเอาไปใช้ได้เอาไปนี่ไปใช้ก่อน นะไอ้พิสดารอย่างเงี้ยโอ้ยแต่ถ้าคุณไม่เรียนไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะ อัดทีเดียวนะผมกล้าพูดระเบอร์เลย แล้วอะไรวะ อาจารย์ก็สอนไล่ทีละอย่างนะอาจารย์ไม่ใช่อัดทีเดียวนะเอาทีนี้ไปไปพอไปทำก่อน อัดเสร็จปุ๊บเราเข้าใจปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ถึงบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีวิชานี้มันดูตัวนี้ได้ตัวนี้แต่ดูกับคนอื่นอาจจะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนอันอื่นดูเนี่ย นี่คือเหตุผลล่ะนะเป็นแบบนี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชัดแล้ววันนี้ผมก็กล้าพูดได้ชัดเลย แล้ววันนี้อ่าเป็นวันเริ่มต้นก็ถูกแล้วนี่ตรงนี้เห็นไหม นี่คำนวณนี่นี่ผมเป็นคนคำนวณใส่เข้ามาเอง มันน่าจะเป็นอย่างนี้ปูมทักษาวันเนี่ยทักษาวันคือปูมนี้ เอาแล้ววันนี้วันอะไรวันเสาร์อ่ะมันต้องมีผลสิ การชะตาน่ะเห็นไหมก็เอามาใส่ดูนี่นี่นะฮะออกเลยมาฟังข่าวของอาจารย์น่ะ แต่อันนี้มันมันของสากลคือเดือนนี้ทุกคนจะอยู่ใต้อานัตของเทพบัญชาตัวนี้หมดแต่สำหรับอาจารย์แล้วเสาตัวนี้ มันได้มุมเลขห้าอยู่ตรงนี้ ก็ต้องเอาห้านี่มาช่วยถ่ายด้วยเอาก็ตรงกันนี้พอดี เห็นไหมแต่มันอยู่ตำแหน่งพังคะ พังคะบอกแล้วไงโดนบีบหรือกำเนิดใหม่ เห็นไหมเนี่ยออกมาเลยมาเอาแล้ววงตัวนี้ด้วยสามราชาเป็นมหาสิทธิโชคของอาจารย์อยู่เนี่ยแถวนี้ด้วยพอดีด้วย เนี่ยหน้าที่การงาน นี่ไงการใช้เสา มหาบทมาเทพจรให้คุ้มค่า เดี๋ยวต่อไปก็พิสูจน์กันเรื่อยๆพอจะจบเวอร์ชันนี้พอดีอันนี้ก็เข้าใจแล้วทีนี้ก็รับไปก็สบาย นะ โอเคนะวันนี้สรุปของอาจารย์สอนมานี่ที่ไล่ให้ฟังเนี่ยวิถีชีวิตอาจารย์ว่าอาจารย์ก็บอกว่าเป็นยังไง สรุป
นี่นะครับ สรุปผมสรุปนะครับ ก็คืออ่าหาเลขลับก่อน โดยที่เอาตัว A มาพาดาววันเกิดย้าย เอาตัวทำงานมาชี้เข้าที่เสาอาตมา จะเป็นเรียกว่าลัคนา
ลัคนาใช่เลขเลขตัวทำงานคือลัคนา
เสาปฏิ อ่าลัคนาเสาลึก
เออเออลัคนาเสลึก
จากนั้นก็อ่านจูจี
อาจุจีจบ
อ่านอ่าน
จบ
จบ
อาจุจีก็คือจบตามมันสุดมันละ
สุดแล้วใช่ไหมฮะ
พอแล้ว
ไม่อ่านไม่อ่านไอ้เอื้อม
ถ้าอ่านตัวอื่นต่อนะคือมันมีเหตุตัวอื่นมาโยงให้เรา
แต่ไม่ต้องอ่านเอื้อมใช่ไหมฮะ
เอื้อมไม่ต้อง
โอเค
นะการอ่านเอื้อมเนี่ยมันอีกระบบหนึ่ง
อืม
ถึงมาอาจารย์ไม่ได้สอนไว้แต่เราไปลองของเราดูได้ อาจารย์ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าจูจีนี่คือสุดของมันว่าตอนนี้วิถีชีวิตมันจะเดินแบบนี้ ส่วนแรงเอื้อมเนี่ยเป็นเรื่องอนาคต เนี่ยที่ถึงบอกว่ามหาบทมันจะบอกไว้ว่าแผนผังของการเดินของกรรม มันต้องเอื้อมไป ถูกไหมนี่แต่อาจารย์สอนแค่นี้ผมก็สอนตามอาจารย์แค่นี้ จะได้ไม่ผิดพลาดไปไปอันนั้นแต่เราพัฒนาของเราเองได้ แล้วไปลองก่อน
อ่าตัวลัคนาเสาลึกเนี่ย
นะ
มันจะบอกว่าก็คือเรื่องราวของชีวิตวิถีทางเดินชีวิต
อ่า วิถีทางแห่งชีวิตวิถี
วาสนา
เดินเนอเดินแห่งวาสนาที่จะเดิน
เดินทางของวาสนา โอเค
จะเดินไปอย่างนี้ เนี่ยนี่แหละถึงเอามาชี้ให้เราฟังนะแล้วอาจารย์เอาของอาจารย์สอนมาอย่างนี้ แล้วเราก็ดูของเราเป็นอย่างนี้ตรงไหมนี่ไง ตรงตรงแน่นอนนะแล้วมันควรจะถ่ายร่วมกับ เจ้ากรรมนายเวรที่เราถ่ายแล้วอ่ะควรจะพวกนี้ให้เขาฟัง นี่ไง นะโอเคนะจบสำหรับวันนี้ โต